ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน และดึงดูดความมั่งคั่งได้อย่างง่ายดาย ฉันดึงดูดเงินได้อย่างง่ายดายและมีความสุข ฉันเปิดรับเงินจำนวนมหาศาลจากทุกทิศทุกทาง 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 ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน และดึงดูดความมั่งคั่งได้อย่างง่ายดาย ฉันดึงดูดเงินได้อย่างง่ายดายและมีความสุข ฉันเปิดรับเงินจำนวนมหาศาลจากทุกทิศทุกทาง